คือมีแต่ข้าวปุ้นให้กินละมื้อนี้
นี่ มันอยู่นี่
โอ้ย เอาอีกแล้ว
มาจ้า
โอ้ โอ้ ตำหยังเนี่ย
เว้ย เหลาทะเล
เหลาทะเลไง มีเส้นนะ
เอาใส่เส้นด้วย
อ๋อ เหลาทะเลเส้นขนมจีนนะเนาะ เมนูนี้เนาะ
ใช่
อู้ เบิ่งสีสัน สอง หนึ่ง
สวัสดีค่ะ มื้อนี้
โอ้ย
เหลาทะเลข้าวปุ้น
โอ้ย สุดยอดเลย แนวอยากได้ละพี่น้อง แนวแซ่บเลย พี่น้องก็อยากกินด้วยกันเนาะ เอา ว่าแล้วก็จัดครับพี่น้องครับ แซ่บๆ ต้อนรับปีใหม่นำกันครับ
ขอนี่ก่อนนะ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง ปลาหมึก
บ่ <laughs> ไม่ พูดแล้วลวงใส่หนวดก่อนหมู่แล้ว <laughs> เบิ่ง อุ้ย พี่น้อง
ใหญ่ๆ
คือเนาะ จะได้เนาะ เบิ่ง เขาเอิ้นอีหยัง หมึกอีหยังนี่
หมึกกระดองยักษ์ไหม
ว้าย เอา
หนวดมัน
จัดก่อนคือกันแล้ววะ ขอจวนน้ำก่อน
นี่ นี่พี่น้อง เส้น น้อยๆ ใสๆ เบิ่งคนเด้อ เหนียว
เส้นดีเนาะ
เส้นดีคัก รูดดีคัก
อีหลีบ่ เอ้า มันแม่นอีหลีติ
รูดดีคัก บอกเลย
น้อง
ลื่นปืด ลื่นปืด
อีหลีบ่
เธอบ่ต้องม้วนเลย รูดเนี่ย
อีหลีบ่ เอา รูดก็รูด
ดี คือดีอ่ะ หอยแครง
เฮ้ย เส้นดีมากอะ
บอกแล้ว
พี่น้องเห็นจากในกล้องนี่ พี่น้องว่าน้อยบ่เส้นน่ะ
เส้นน้อยๆ เหนียวๆ ใสๆ
ของแท้เส้นน้อยอีหลีเด้ อันนี้มันก็มาจากปลาหมึกตัวเดียวกัน เอ้ย อหย่างนี้
หนวด
ฮะ
หนวดปลาหมึก
เฮ้ย แม่นบ่ล่ะ
ใช่ นี่
โอ้ ฮะ
ก็ดูว่าคือ
อื้อหือ แซ่บอยู่แล้ว เดี๋ยวเบิ่ง ยาวมึง ไปแช่มันบ่
ลื่นปื๊ด
แซ่บนัวมาก ที่เด็ดมากอะ บอกเลย มื้อนี้ขอซดน้ำหน่อยนะพี่น้องเอ้ย หอยแครงตัวกำลังกินเนาะ อันนี้มีแต่หอยแครงกับปลาหมึกกันบ่พวกนี้
ใช่
เป็นตาสะใจแท้ โอ้ย โอ้ย ถืกตากันซะละ น้อง มีแต่ม้วนใส่ดีหลายนี่ วางสิ เอา อ้าปาก
คำใหญ่โพด
ที่สุดค่ะ บอกเลยค่ะ ที่สุดค่ะ เบิ่งนี่แหละพี่น้อง ความเผ็ดช่างมันค่ะ ความแซ่บมาก่อน เจ้าหมากกระถินนำตัวเนี่ย เดี๋ยวซีดเผ็ดหลาย เผ็ดนำเว้ย
บ่ได้เผ็ดซ้ำ
อย่างนี้ผสมเลย
ส้ม ฉ่ำ
กินปลาร้าค่ะ แล้วก็ดูด
ตัวป่วน
พอดีซดหอยแครงคำใหญ่ๆ มันติดเปลือก ต้องแกะออกก่อน
เด็ดแท้จ้ะ
กินน้ำกินดีแฮง ราดหอยเนาะ จะได้เนาะ ราดหอย เอานี่หอย หอยเขียว
เอาเลย
เอากิน
เอาเลย เอาเลย
เอ้ย ส่วนใส่หรอ มีแฮง อันนั้นโคกบักใหญ่หนึ่ง เหลือแต่ตอนทะเลเลยได้ไหมเนี่ย มาเด้อพี่น้อง กินเหลาทะเลใส่เส้นข้าวปุ้นนำกัน ปูเพิ่นว่ามาขายเนาะมื้อนี้เนาะ เลยบ่ได้ปูเนาะ เสียดายเนาะ เบิ่งสิล่ะ เอานี่ กินเข้าไป
อมแล้วดูด
โอ้ย
โอ้ย
อ่ะ ตอนไงเธอคือบ่กินเนี่ย เบิ่ง พี่น้องขา หนวดด้วยค่ะเนี่ย เอาเด้งๆ กินโซ่คนละหนวด เดี๋ยวฉันเสียสละหนวดหน่อย เอาเร็วๆ ห้ามเสียสละด้วยเนี่ย อ้าว มา เอาจับมองนี่โซ่ โอ้โห อะไรไม่รู้ละค่ะ แต่อร่อย ไป สาม สอง มา เอาปิดคลิป อ่ะ แซ่บนัวเนาะ เหลืออยู่หน่อยนึง เอาไว้คลุกกับข้าวเนี่ย เอาค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็แซ่บไปแล้วค่ะ
แซ่บนัว
เหลาทะเล ใส่เส้นขนมจีนครับพี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับ ปุ๊เจแซ่บอีหลี เป็นกำลังใจกันนะครับครับพี่น้อง
ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ